ถ้าใครอยู่ใน เฟรมนี่ถือว่าได้รับอนุญาตนะถือว่าอนุญาตแล้วนะ
จ้า
ยังไงรบกวนขอเด็กๆหลบก่อนนะครับผม
ไหนวะ
โอเค ตามกฎหมายไม่ให้เด็ก เด็กอายุต่ำกว่านี้นะโอเค
ตา ทำไมถึงอยากคุยกับใครอ่ะ มันเศร้า มันอาย ตาอยากหายไหม ให้เขาคุยนะ ขออนุญาตนะตาแป๊บนึงนะตาขออนุญาตนะ ไอ้มากี่วันแล้ว หลายวันแล้วอ่ะเพราะเขาคุยอ่ะ
เอาคุยได้แค่นี้ประมาณนี้แล้วเขาก็จะไม่พูด
โอเค มันเหนื่อยไหมตา เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย แบบนี้เจ็บไหมแบบนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ ตากำมือผมนิดหนึ่ง ตาจะได้หายสองข้างเลยสองข้างประกบเลย นะ กำเลย คือปกติเขาเป็นคนแข็งแรง
จ้าแข็งแรงทำ
ตั้งแต่ตีงูไปก็
เป็น
ซึมเศร้าไม่อยากคุยกับใคร
ไม่คุยกับใครเลย
ถามคำตอบคำ
อยากหน้าอย่างเดียว
ตาอันนี้เมียไหม เมียชื่ออะไร ชื่อนะ บางออนเอาแต่นอนใช่ไหม
เอาแต่นอนไม่เคยได้ทำงานเลย
เขาเอาแต่นอนตอนเนี้ย ซึมเศร้าไปเลย
เราทำจะตายอ่ะ
เป็นคนซึมเศร้าไปเลย อ่ะขอลูกสาวเขาหน่อยดิ
ลูกสาว
สาวมา
อ่ะ ตาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอแตะไอ้ลูกสาวนิดหนึ่ง
จ้า
อยู่ข้างหลังพี่
ไหนลูกสาว เอากระติบข้าวเหนียวออกก่อน
กติคนเดียว
ลูกสาว ทุกคนป่ะหรือว่าแค่ลูกคนนี้คนเดียว
ไหนอีกอะ
ลูกสาวอีกคนนึงอยู่ไหนครับผม
ไอ้ฝน
อ๋อน้ำหนักไม่เยอะอันนี้น้ำหนักมันเยอะหน่อย ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่
เออนี่อ้วน ฝนฝน
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ครับ
ขอคนที่หนึ่ง
อ๋อมีลูกแค่สองคนเหรอคะ สี่ชายสองหญิงสองอ๋อดีจังเลย
มีลูกมีผู้ชาย
โอเคเอาคนนี้ดีกว่าไอ้คนนี้โอ้ใกล้เคียงไอ้นี่ดีกว่า ไอ้หนูนั่งลูก หนูนั่งเลยนั่งเหยียดเท้าไปตรงนู้นละ เดี๋ยวลุงขอแตะอะไรนี่ อ่ะมาใกล้มาใกล้พ่อมาใกล้พ่อนะ อ่ะกำมือพ่อไปข้างหนึ่ง กำไว้กำไว้ ล้างเอาที่ช่วยหน่อย อ่ะหนูหันหน้ามองหมอ เอาเสือปูดีไหมเอาเสือปูดีป่ะแป๊บเอาเสือปู อ่ะหนูหันหน้าคุยกับหมอนะ หนูห้ามขยับเท้าและห้ามปล่อยมือพ่อ ปิดพัดลมปิดพัดลมเลยพี่ ปิดเนี่ยปิด
เข้าเฟรมไหม ขอนิดนึง
หนูห้ามขยับเท้าและห้ามปล่อยมือพ่อแล้วคุยกับหมอ
ค่ะ
ห้ามขยับเท้าห้ามปล่อยมือพ่อนะ
ค่ะ
ตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหม ถ้าหายชาแล้วบอกผมด้วย
หายแล้วค่ะ
ห้ามปล่อยมือพ่อห้ามขยับเท้านะให้คุณหมอตอนนี้ปลายเท้าหนูไม่เหน็บชาไม่อุ่นและไม่เย็นเป็นปกตินะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าหนูรู้สึกว่าปลายเท้าหนูมันเหน็บชามันอุ่นหรือเย็นอย่างใดหนึ่งบอกหมอด้วยนะอาจอุ่นอาจเย็นอาจชานะ ถ้ารู้สึกอาการไหนบอกนะครับ รู้สึกยัง
เหมือนมันวูบๆอะ
รู้สึกชายังที่ปลายเท้า
มีนิดๆค่ะ
ข้างไหน
เป็นทั้งสองข้างเลยค่ะ
ทั้งสองข้างอย่าปล่อยมือนะห้ามขยับเท้าพอหมอเอามือออกจากหลังพ่อหนูจะหายชาเหมือนหมอปลาเล่นกลน่ะ
ค่ะ
หายยัง
หายแล้วค่ะ
หายนะพอหมอแตะใหม่หนูรู้สึกอีก มองมือหมอไม่มีอะไร พอแตะปั๊บหนูรู้สึกอีกมันจะวิ่งลงที่ปลายเท้าหนู
ใช่ค่ะ
รู้สึกยัง
ค่ะ
รู้สึกไง
ร้อนวูบๆชาๆ
ร้อนวูบจะชานะ
ค่ะ
ดูนะพอเอามือออก หาย หายไหม
หายค่ะ
หายนะทีนี้หมอจะไม่แตะพ่อแต่จะให้มือหมอเนี่ยอยู่ใกล้พ่อมากที่สุดหนูก็จะรู้สึกแล้วจะบอกว่ามันคืออะไร ดูนะไม่ให้โดนเลย เหมือนเล่นกลนะครับ รู้สึกยัง รู้สึกไง
มันชาๆค่ะ
ชาๆนะดูนะพอมือออกจากศีรษะพ่อหาย หายไหมหายนะหนูยกขาขึ้นตรงทีละข้างตรงๆแบบนี้ ยกเลย เอาลง อีกข้างหนึ่ง เอาลง เริ่มชายัง เอาลองยกขาขึ้นใหม่ อีกข้างหนึ่ง โอเค อ่ะ ฟังนะมันเป็นแบบนี้นะพี่อ่ะพอปล่อยแล้วพอแล้ว ที่ว่าผมให้ลูกสาวเนี่ยสัมผัสพ่อเขาเนี่ย ผมต้องการสื่อ ร่างลูกสาวกับพ่อ คือพ่อเนี่ยเขาจะไม่คุย
จ้ะ
พอหมอเอามือแตะหลังพ่อหรือเอามือใกล้ๆศีรษะพ่อแป๊บเนี่ยหนูจะรู้สึกเลย มันอาจอุ่นอาจเย็นอาจชา นั่นอ่ะมันคือธาตุพลังงานสสารที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถเอาเท้าเราเนี่ย สัมผัสกับมันได้ แต่ผมใช้ร่างลูกสาวเข้าผ่าน เพราะเป็นคนในสายเลือด
จ้ะ
สิ่งที่หนูสัมผัสที่ปลายเท้าน่ะคือสสารที่อยู่ในตัวพ่อ และสสารตัวนี้แหละ ที่มันทำให้พ่อเปลี่ยนไป
แล้วจะทำไงหมอ
เขาเรียกว่าครึ่งผีครึ่งคนน่ะ
ใช่ค่ะ
คือจะไม่ใช่พ่อเราคนเดิมอ่ะ เมื่อกี้เห็นคุยกับทีมงานปกติแกเป็นคนคุยร่าเริง
อืมคุยเก่ง
ตอนนี้คือไม่อะไรกับใครทั้งสิ้น
ยิ้มหัวเราะ
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่พูด
ถามว่ากินอะไรก็ไม่กิน
ไม่หือไม่อือ
ใจในแล้ว
ไม่
น้ำก็ต้องบังคับให้อาบ
อืม
ค่ะ ถามว่ากินน้ำไหมก็ ต้อง ถามตลอดค่ะพี่
ทุกทีเขาจะคุยจอยจอยพี่น้องป้านาอามาคุยด้วยก็ไม่คุยวันเนี้ยทั้งวัน
เป็นแบบนี้มา
ไล่วัน
หลายวันแล้ว
เกือบเดือนแล้ว
อาทิตย์กว่า
บอกกันนะว่าเขาไปหาหมอวิทยาศาสตร์มาหมดแล้ว
ไปแล้ว
ตอนนั้นเขาบอกว่าเห็นว่าหยุด หัวใจหยุดเต้นเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่มีค่ะ
อ้าว
ที่บอก
ที่บอกวันนั้น
ว่า
โอ
นะ
้
อ๋อ
เขาไอ้นี่
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันเป็นไงอ่ะ
เขานิ่งเราก็นึกว่าเขาจะช็อก
แล้วเราทำไง
เราก็เรียกเขาเขย่าเขา
นานไหมกว่าจะฟื้นอ่ะ
พัก ไอ้ไม่ถึง10 นาทีหรอก
อ๋อแบบนอนหลับไปเลยเฉยๆอ่ะ
ตื่น หลับไป
เหมือนหลับลึกอะเหรอ
คือลึกๆเลย
ตาฝันอะไรไหมตอนที่หลับลึกอะฝันอะไรไหม
ไม่ฟัง
ไม่ฝัน เขาไม่รู้
เห็นอะไรแปลกๆบ้างไหมคะ ไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรเลย
ตาเห็นคนตายมาเรียกยังไง ฮะ
ยัง
พี่คนแถวนี้มีใครเป็นโรคปอดตายเนี่ยเพราะเขาไอแปลกๆก่อนนั้น
ลูกโค มีใคร บ้านเรา
ใช่ป่ะแต่ว่าเขาเห็นอะไรบ้างดีกว่า
หมู่บ้านเราอะ อืม
ตอนเนี้ยพ่อ
เพราะว่าเขาเคยเพ้อว่าแม่ตะเคียนจะมาเอาชีวิตอะเขาเห็นอะไรบ้างดีกว่า
ทำไมตาพูดถึงแม่ตะเคียนล่ะตา
ต้นตะเคียนเนี่ยเธอพูดทำไม
ก็ ตอนนั้นขุดต้นตะเคียนขึ้นมาจากสระ
อ๋อ
แล้วยังไงครับ
แล้วเขาก็มาข้อห้วยเขาก็ทุบห้วยกัน แล้วก็เอาคนมาเรื่อย
อะไรต่อก่อนนั้นเนี่ยตาเพ้อไม่ใช่เหรอว่า ตะเคียนน่ะ
จะเอาไปอยู่ด้วย
จะเอาชีวิต
ตาเพ้อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เขาจำอะไรไม่ได้ที่เขาพูดมาคือเขาจำอะไรไม่ได้
คือฟังนะเคสเนี้ย ถ้าให้หมอช่วย ได้แต่ว่า ต้องมาอยู่บ้านผมไม่เกินอาทิตย์เข้าปกติ
ค่ะ
ไม่เกิน
ค่ะ
พรุ่งนี้ว่างปะล่ะ เอาไปส่งพรุ่งนี้เลย
อืม
และให้ใคร
ใช่
ไปเฝ้าเอาเสื้อผ้าเอาที่นอนไปนิกไปมุ้งไม่ต้องพัดลมไม่ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เกินอาทิตย์หลังวันพระน่าจะกลับได้
ค่ะ
อาการไอก็จะหายทุกอย่างหายหมดทุกอย่างสดชื่น แต่เหรียญอันเนี้ยแต่เดี๋ยวหลังจากไปอยู่บ้านผมแล้วเนี่ย พอจะกลับผมจะให้ของมาแก้ในห้องนั้นอ่ะแต่ได้เหรียญอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปจัดการเดี๋ยวทีมคุณซ่าเอาไปก่อนแล้ววันที่ไปประจวบเอาไปลอยทะเลให้
อ๋อต้องไปลอยทะเลใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
แล้วเขาจะเป็นอะไรไหม
ใส่ถุงไป พรุ่งนี้ได้ไหม
เรียนสองบาท
มันเรียนอะไร
เรียนสองบาท
ผมไม่รู้ว่าผมกลัวจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับผีอ่ะ
เป็นแบบไหนอ่ะ
ในบ้านไม่มีอะไรแล้ว
ก็เหรียญเนี่ยเจอเนี่ยคนหมดปี้เนี่ยที่อ้วกเกือบตายเนี่ย
เป็นแบบไหนอ่ะ
เขาถามว่ามันเป็นแบบไหนก็เรียนสองบาทไงพ่อ
เนี่ยเจอ
เหมือนเหรียญซื้อทางเวลา
ป้าอย่าจับ
เหรียญ 2 บาท
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้จับ
จำได้ไหมเอามาจากไหน
ใครชอบเก็บ
ฮะ
พ่อ
เราไม่รู้ว่าใครเก็บมาหนูต้องพูดอย่างนี้
ไม่รู้ใครเก็บมา
หนูจะมาพูดตรงๆไม่ได้ลูก ไม่รู้ว่าเด็กไปเก็บมาไว้หรือเปล่า
พ่อสัมผัสได้ไหมฮะเหรียญนี้จับได้ไหมจับไม่ได้
ไม่จับ
ไม่จับ
แต่เขาพูดนะพูดเนี่ย
เนี่ยพูดได้เนี่ย
แต่เมื่อกี้มาเราก็ไม่พูดเลย
ไม่พูดอะไร วันทั้งวันไม่พูดหรอก
เพิ่งพูดกับผมเนี่ย
ไม่พูดเลย
ไม่เกินอาทิตย์หายขาดพูดเก่งหายไอนี่ไอก็เริ่มดีแล้วเนี่ย
คุณพ่อแตะไม่ได้เลยใช่ไหมครับอันนั้น
เอาให้แก
ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ย เป็นคนละคนเลย <laughs> เป็นไงลุง เป็นไง
ไม่รู้ว่าใครเก็บมา
ไม่รู้ใครเก็บมา ปกติเขาไม่คุยเลย
ใช่วันนี้ไม่คุยเลย ถามอะไรก็
เขาคุยไม่ได้เขาคุย
พยักหน้าเอา
จุกอยู่
แต่ก็หายเนี่ยแป๊บเดียวไม่เกินอาทิตย์หลังมาพักก็กลับได้
แล้วก็เขาก็จะปวดเนี่ย เวลาเขาเป็นหนักเขาจะปวดนะ
เอาช่วยได้ไม่ต้องกลัวไม่
ผ้าเพ้อ
แล้วแต่
แป๊บเดียวนั่นแหละ นะ คือ พรุ่งนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์ผมไม่อยู่ พรุ่งนี้ผมอยู่
จะไปถูกไหมเนี่ย
แชร์ location เนี่ยพิมพ์ว่าบ้านหมอปลา
อืม
บ้านญาติ
200กับ60 โลอ่ะ
จากนี่นะ ต้องไปถูกอยู่แล้วล่ะ
ผมยังมาถูกเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องเปิดไฟ
ต้องไป
ไม่หนูก็มุ่งเข้าอ่ะราชบุรีเพชรบุรีเลย ไม่ต้องไปตาม Google Map ถ้า Google Map มันจะพาเข้าเขาแบบลูกแบบอีโยเนี่ยก็จะพามาถึงขึ้นเขาเดียวเลย พาไปเส้นหลักดีกว่า
มีฝันอะไรบ้างไหมคะ ไม่เคยฝัน
ตรวจชีพจรพี่เขาหน่อย มา ขออนุญาตนะป้านะ
จ้า
ขออนุญาต เปิดแมสก่อนนะพ่อ
โอเค
โอเค
นั่นๆผ้าเช็ด
ไม่ อ่ะลองจับเขาที่ประจรด้วยเป็นไง
ความดันเขาเป็นไงบ้าง
อย่างเงี้ย
ที่คำดูก็ไม่เจอเลยนะ เบาบางมากเลยพี่
อะไรเบาบาง
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
เสียงพี่เสียง
ชีพจรเหรอ
จ้า
เขาจะตายเหรอ แล้วเขาจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
มีอาการยังไงบ้างคะ ไม่มีเลยเหรอ เขาก็ต้องรู้สึกตัวเขาเองด้วยไงถึงถามเขาเนี่ย
เขาบอกผมว่าเดี๋ยวเขาซิบข้างหูผมก่อน เขาเหม็นปากป้าเขาบอก
งั้นคุณก็มานั่งสิ
เขาเหม็นปากป้าเหม็นปากผมแน่
พูดจาอย่างนี้พระย่อมรู้นะคะ ชีวิตจริงบ้านฉันเป็นคนดีทุกๆคนเลยค่ะ
เช็ดหน้ากันหน่อยเช็ดตัวหน่อย
โอเค
คือคนเป็นพยาบาล
เช็ดหน้าหน่อยนะคะ
ถามหน่อยอาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เขาเป็นไงบ้างป้าพอเช็ดแล้วอ่ะ
ก็ดูดีขึ้นนะคะ
พยาบาลเอง
เพราะว่าพระก็ สร้างสรรค์ให้เราพูดถูกประเพณีกับบุคคล
ป้าอย่าเอาปากเอาจมูกใกล้เขาเหมือนป้าจะหอมเขานั่นน่ะ
ไม่ได้หอมเขาเลยบัญชาการพูดอย่างนี้ก็จะตายเร็ว เราเป็นคนดีกันทั้งบ้านเรารู้ตัวล่ะ
นะพี่เดี๋ยวเอาไปพรุ่งนี้นะ
เช็ดเดี๋ยวก็เลี่ยมนะ
โยง
ประมาณ4 ชั่วโมงเลย
โอเค น้องเลื่อมนะดีละ
ป้าไม่ถามแกเป็นอะไรคะพี่ก็เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไรไหมตอนนี้มีอาการไหม
ให้อยู่เป็นเพื่อน ให้อยู่เป็นเพื่อนแป๊บเดียว
ไม่มีเขาพูดได้เลยอ่ะไม่มี
ห่างจากทะเล30 โล
เดี๋ยวจะสวดเป็นชีวิตจิตใจชีวิตจริงตำรวจสอนมากับพยาบาลสอนเรา
บ้านผมอ่ะ ไม่เคยเที่ยวทะเลกันเหรอ
ใครพูดกับเธอไม่ดีผมจะมาทำที่วัดกันนะ
หาดเจ้าชะอำ
แล้วใครจะทำร้ายพี่ก็ไหมคะ
30 โลห่างกัน
ดีขึ้นแล้วนะ โอเค โอเคน้องนี่ไปไหน
ให้ข้างหลังเลยค่ะข้างหลัง
พี่เจ็บเรียบร้อย
เช็ดหน้าแก
เช็ดให้ป้าบ้างนะ
อย่านะบอกพี่โนดนะ เพื่อนตำรวจเยอะเลยมาบ้านกันนะเพื่อนพี่โนดน่ะ
มาจะเช็ดหน้าให้
ไม่เช็ดละก็เช็ดเขาแล้วอันเนี้ย
ก็เช็ดคุณต่อไง
ทำไม่ได้นะ
เป็นอะไรทำไม่ได้
โอ้เอาเช็ดอันเก่ามาเช็ดเราใหม่โอ้ย
ก็หน้าคุณสกปรกอยู่แล้วนี่
ไม่สกปรกเราเป็นพยาบาลนะเราทำถูกวิธีทุกวิธีเลย
ทำไมปากเหม็นนะเป็นพยาบาลอ่ะ
นี่ก็ยังได้กินคุณเลย
พี่ยิ้มแล้วพี่รู้จักรัตนาไหมยิ้ม